สวัสดีครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับก็ครั้งนี้เป็น ครั้งที่5แล้วเนาะที่เราเจอกันนะครับ ก็ในครั้งนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของ C major scale นะครับเดี๋ยว C major scale คืออะไร scale คืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังข้างใน เนาะ จะยกตัวอย่างก่อนอย่าง สเกลเนี่ยนะครับก็คือ เป็นการไล่โน้ตเนาะอย่างเช่นแบบโดเรมีฟาโซ ลาทีโดแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการไล่ แบบอื่นด้วยนะครับก็จะเรียกชื่ออย่างอื่นไปเป็น minor scale เป็น pentatonic scale อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเราจะรู้แค่ C major scale ใน major scale ก็จะมีเยอะแยะมากมายแต่เราจะรู้แค่ C major scale นะครับเพื่อ ที่เราจะได้ รู้เสียงลำดับเสียงเป็นยังไงการต่อโน้ตเรียงโน้ตขึ้นไปเป็นยังไง โอเคนะครับ ก็ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะจดวันนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดเนื้อหาไม่เยอะ แต่เราต้องทำความเข้าใจกับมันค่อนข้างที่จะมากนะครับ คำพูดคุณหลิมอาจจะไม่เยอะแต่ว่าต้องจดเยอะๆต้อง ตีโจทย์ออกมา เนาะว่ามันคืออะไรเป็นยังไง โอเคนะครับผม ไปเจอกันเลยครับผม C major scale ครับ นะครับก็อันนี้ เรามาพูดถึงเรื่อง C major scale นะครับ เนาะ C major scale คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เนาะ นะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงในบท ในหน้าจอตรงนี้สไลด์หน้าจอนะครับ จะอธิบายก่อนว่า C major scale ก็คือเป็นสเกลหนึ่งใน major scale นะครับ และ major scale ก็เป็นสเกลหนึ่งใน หลายๆอัน เนาะแต่ว่า พวกเราจะเรียนแค่ C major scale เดียวเพราะว่า อันอื่นถ้าเกิดรายละเอียดอะไรจะเยอะนะครับแต่ว่าพอเรารู้ C major scale เนี่ยเราก็จะรู้ใน สเกล major อื่นๆนะครับเพราะว่ามันมีวิธีคิดของมัน แต่ว่าอันนี้เอาแค่ C major scale ก่อนเพื่อให้เราเข้าใจ นะครับผม ก็ สเกลก็คือบันไดเสียงนะเรามาพูดถึงสเกลนะภาพรวมของสเกลก่อน นะครับสเกลคือบันไดเสียงนะครับหมายถึงโน้ต 5-12 ตัวนะครับ เรียงกันนะครับตามลำดับจากต่ำไปสูงก็ได้หรือจากสูงมาต่ำก็ได้นะครับ มีโครงสร้างที่มีการกำหนดช่วงห่างของเสียงตัวโน้ตเนี่ย จากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีระบบของมันอยู่ ว่าห่างครึ่งเสียงไหมหรือห่างหนึ่งเสียงไหมหรือห่าง เสียงครึ่งอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็น ในแต่ละอันก็จะเป็นสเกลของมัน เป็นรูปแบบของมันเนาะเรายังไม่ต้องจำตรงนี้เดี๋ยวเรา ฟังไปเรื่อยๆนะครับเราเอาแค่ major scale ให้ได้นะครับ เนาะในแต่ละชนิดของบันไดเสียงนะครับก็จะมี ที่หลักๆก็จะมี major scale นะครับแล้วก็ minor scale เนาะ บันไดเสียงเนี่ย จะเป็นตัวกำหนด แนวทางการแบบดำเนินของตัวโน้ตนะครับในเพลงเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อย่างที่เขาพูดกันว่าแบบเพลงนั้นคีย์นี้คีย์นี้อะไรแบบนี้นะครับ เนาะมันก็มาจากสเกลนี่แหละ แล้วพอเรารู้สเกล มันก็จะต่อยอดไปในการทำเครื่องดนตรีอื่นๆได้ เนาะ แล้วเราทำไมต้องเริ่มที่ C major scale นะครับ C major scale ก็คือเสียงที่เราคุ้นหูมากที่สุดเนาะเป็นบันไดเสียงที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกัน นะครับคือถ้าเราเริ่มกดจากเปียโนนะเราดูภาพประกอบฝั่งขวาไปด้วยนะครับ ถ้าเราเริ่มกดเปียโนที่เริ่มที่เสียงโดนะครับเสียงโดก็คือตัว C เนาะ ก็จะจบลงที่เสียงโดเช่นกันนะครับเนี่ยไล่ไปเลยเนี่ยโดเรมีฟาโซลาทีโด นะครับโดยที่ไม่ต้องไปกดริมดำข้างบนเลยเนาะเราจะเห็นว่า ในเปียโนฝั่งขวามือมันจะมีริมดำๆข้างบนด้วยเราจะไม่ต้องเล่นเลยเราจะเล่นเฉพาะริมข้างล่าง นะครับ C major scale ก็เลย จะใช้แค่นี้เราจะไม่เล่น ริมข้างบนก็เลยเริ่มที่ C major scale ก่อน นะครับ เนาะตัวอย่างเช่นแบบโดเรมีฟาโซลาทีโดตรงนี้นะครับ หรือเป็นภาษาไทยก็ นะครับโดเรมีฟาโซลาทีโด ง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปแบบ โดเรมีแฟลตอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับเราจะเล่นแค่ตัวดับตัวขาวข้างล่าง เอาริบตัวขาวข้างล่างนะครับผม เนาะนี่คือระยะห่างของตัวโน้ตใน major scale นะครับระยะห่างของสเกล minor ก็จะเป็นอย่างอีกอย่างหนึ่ง เนาะนี่คือระยะห่างของ major scale นะครับ ระยะห่างของ major scale ก็จะเป็น1 2เนี่ยห่าง1เสียง2 3ห่าง1เสียงนะครับ 3 4 ครึ่งเสียง 4 5 5 6 6 7 1 เสียงนะครับแล้วก็7กลับมา8 8กับ1นี่เสียงเดียวกันนะครับก็จะห่างแค่ครึ่งเสียง1เสียงครึ่งเสียงคืออะไรนะครับ1เสียงครึ่งเสียงก็คือ คีย์เปียโนที่มันติดกันอะโดยที่ไม่มีริมดำๆคั่นนะครับเดี๋ยวคุณหลิมจะเอา รูปของเปียโนขึ้นมาให้ดูอีกรอบหนึ่งขอย้อนกลับไปสไลด์เมื่อกี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตัวโดไปตัวเลเนี่ยมันจะมีริมดำคั่นถูกไหมนะครับก็คือ1เสียง เลไปมีก็มีริมดำคั่นนะครับแต่มีไปฟาเนี่ย E ไป F เนี่ยไม่มีริมดำคั่น ก็คือครึ่งเสียงนะครับหรือว่าจากตัวขาวขึ้นไปตัวดำที่ติดกัน นะริมตัวขาวนะครับ อย่างตัวฟาแล้วก็ขึ้นไประหว่างตัวฟากับตัวซอนเนี่ยก็จะเป็นครึ่งเสียงนะครับก็คือเป็นตัวฟาชาร์ป เนาะก็เป็นครึ่งเสียงนะครับผม โอเคไหมนะครับก็เดี๋ยว เรากลับไปสไลด์ปัจจุบันเนาะก็ มันมีวิธีจำนะครับครึ่งเสียงของ major เนี่ย จำเลขไว้ว่า3 4 7 8เนาะอย่างตัวโน้ตฝั่งขวาเนี่ยนะครับตัว W คือเต็มเสียงเนาะตัว H ก็คือครึ่งเสียงนะครับ หรือว่าเราดูฝั่งซ้ายคู่กันไปนะครับตัว3 4กับ7 8เนี่ยมันจะห่างกันครึ่งเสียง เนาะเราจำเป็นเลขก็ได้3 4 7 8โอเคเนาะ นะครับ ก็ Major Scale ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียด ของ Major Scale อื่นที่ไม่ใช่ C Major Scale อย่างเดียวเนี่ยเราไป เปิดของพี่ม.3 ฟังก็ได้เพราะว่าจะเป็นรายละเอียดที่มันเยอะกว่านี้แต่เป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละ นะครับเขาจะเรียนเรื่อง Major Scale ทั้งหมด เนาะไม่ใช่แค่ C Major Scale นะครับผม สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ C major scale เนาะพวกเราน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ เราจะได้รู้เหตุผลว่าทำไมเราต้องเริ่มเรียนจาก C major scale ทำไมเราไม่เรียน A major scale ตัว A มาก่อนถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมเราต้องเริ่มจากตัว C major scale เนาะแล้วทำไมมีสเกลอื่นด้วยทำไมเราถึงไม่ไปเรียนตรงนั้นนะครับ เราน่าจะเข้าใจกันแล้ว ครับผมก็สุดท้ายนะครับเหมือนเดิมอยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติ ทุกอย่างมันคลี่คลายลงไปแล้วนะครับ แต่อย่าให้มันเกิด ขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งเพราะว่า เรากำลังจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ถ้ามัน มีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน นะครับ
มันจะ ทำให้โรงเรียนมันหยุดไปอีกเราจะได้มาเรียนช้าอีกนะครับ เอาคุณหลิมไม่รู้พวกเราชอบหรือเปล่าเพราะเราอยู่บ้านนานๆนะครับ แต่ว่า มันอาจจะทำให้พวกเราเรียนช้าอีกปีนึงเลยนะครับแล้วที่เราเรียนมาทั้งหมดอาจจะลืมตั้งแต่แบบ ย้อนกลับไป1ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หยุดเชื้อเพื่อชาติครับผมออกไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสนะครับ ดูแลรักษาตัวเองด้วย เนาะเรารับผิดชอบตัวเรานะครับ ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันรับผิดชอบตัวเองนะครับไม่แพร่เชื้อให้ใคร ไม่ไปรับเชื้อมานะครับ ทุกอย่างมันก็จะจบ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ